สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มายูสคาร์นะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะวันนี้จะมาอัปเดตรถกระบะนะฮะเข้ามาใหม่ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับเป็นตัว รถกระบะขวัญใจมหาชนนะฮะเป็นตัว ISUZU D-Max นะฮะตัวหัวกระสุนนะฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 3.0 ตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2015 นะครับ ไมล์แสนกว่าโลนะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนะครับ D-Max คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัว D-Max คันนี้น่าสนใจไงนะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะฮะลูกค้าเดี๋ยวราคาผมแจ้งอีกทีใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 3.0 ลิตรนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ DDI VGS Turbo นะครับ ไฟหน้าก็จะได้เป็นแบบ โปรเจคเตอร์แบบนี้เลย กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนนี้เลยนะสวยๆ ตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดิมๆนะฮะรัดด้วยกับตัวยาง Bridgestone นะครับ นี่เลยยาง Bridgestone นะฮะ ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ ขอบ 18 นิ้วนะฮะ ก็นะครับฝาของ Cosmis นะครับ Racing Wheel นะครับ ฝาคาลิเปอร์นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 18 นะฮะช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลย บันไดข้างนะฮะจะเป็นแบบบันไดข้างแบบเดิมๆนะฮะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ตัวรถสีขาวมุกนะสวยๆกุญแจ keyless กุญแจ keyless แบบนี้เลย นะสวยเลยแหละนะครับ ในส่วนตัวรถนะครับ มีเสาสัญญาณแบบ shark fin ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ ไฟเบรกนะเขาให้ไม่เป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นะเป็นตัว Z p e t y นะฮะ DDI VGS Turbo นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลย นะครับนี่นะครับสวยๆ นะครับ ใครสนใจก็นะฮะติดต่อกันเข้ามานะครับ นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย นะตะเข็บมันอาร์ตเดิมๆเบาะสวยๆนะสามารถพับขึ้นได้ด้วยนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับจอ Android นะครับ แอร์ออโต้นะครับ สวยๆนะครับผม นี่กุญแจ smart keyless นะฮะ เป็น push start ด้วย นี่นะครับผม นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับต่อมาได้เลยเป็นเบาะไฟฟ้า มีเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ สวย มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะจะเป็นตัวเครื่อง 3.0 VGS Turbo นะฮะ DDI นะครับน็อตไม่มีขยับเลย นะฮะเบรก ABS ห้องเครื่องให้สนิทเลย คานหน้าเดิมๆนะฮะลูกค้า นี่นะครับเป็นตัวเครื่องรหัส 4JJ1 นะครับ สวยๆนะฮะก็ ใครที่สนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ฝากด้วยสำหรับ ตัว Isuzu D-Max นะฮะ 3.0 Z Prestige นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้ปี 2015 นะครับ นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีใครจับจองนะก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ